ทุกวันนี้การใช้ชีวิตของผมเป็นการเดินทางท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่ และมักจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไกลๆทั้งนั้นเลย ซึ่งตอนนี้รถที่ผมใช้อยู่เป็นรถที่มีขนาดเล็ก เดินทางไกลๆบ่อยๆ น่าจะไม่ไหว และต้องเก็บของพ็อปถ่ายรูป ชุดอุปกรณ์แคมปิ้ง หรือจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ รวมๆแล้วค่อนข้างเยอะเลย ผมเลยคิดว่าต้องหารถคันที่ใหญ่กว่านี้ เก็บของได้มากกว่าเดิม และลุยได้ทุกที่ ซึ่งตอนนี้ผมมองเป็นรถเจ็ดที่นั่ง Toyota Fortuner นะครับ ต้องบอกเลยเป็นรถที่ผมอยากได้มากที่สุดตอนนี้ แต่ถ้าเป็นมือสองสภาพใหม่ไมล์น้อย เหมือนป้ายแดง ผมน่าจะมีสภาพคล่องการผ่อนที่เบาลง และสามารถใช้รถที่ผมชอบได้ โดยราคาที่ถูกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ผมเลือกมาดูรถที่ อ๊อกเล็ตธ์ ออโต้ ซึ่งเป็นรถไมล์แท้ทุกคัน และรับประกันรายละเอียดเกี่ยวกับรถทุกอย่าง รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์
สองปี หนึ่งหมื่น กิโล
หากใครสนใจรถยนต์มือสองสภาพดีเหมือนเคน ไว้มาที่ อ๊อกเล็ตธ์ ออโต้ ได้เลย